หลังจากมาหัอเทือนกับชีประมาณนี้แต่พี่น้องเอ้ยแม่ตายมันเป็นคนละขาเอาก,กับน้องไฟก็สวยกันผูสวยที่ดีอันนี้ดื่อครับพี่น้องเอ้ยบุงเน่คนดือ่อถ่ายายด้วยภาพบรรยากาศยู่ใหม่ที่น้าพี่น้อง ตื่นสาวคู่มากขึนะ้นแลพี่น้องมากกบมาหน้าตัวเองแบบวา่าบริเวณหน้าตัวเอนสาวบริเวณหน้ากาศตกประมาณเราเรียบเราเรียบมันหน้าตัวเองตะกี้นะแป้นแป้นตะกี้หันต่กอนมนะะหัวปัจจุบันบริเวณแป้นอะมือดปัจจุบันเอง อยเรล่มมีต้นใหม่น่อยมหนมาเลยพี่น้องเฟนมีต้นใหม่ไงก็หนาพล็กมื่อวปัจจุบันต้นใหม่น่อยขึ้นมากตอนอยู่บ้านควิมลมพี่น้องัดมือวันปัจันกล้แน่หน่อยนึงเพราะว่าต้นใหม่ไมลายเออมันมาต้เอาใหม่เนไรเนี่ โ oh. อ้โพี่น้องมาเอาแม่ติวแม่ติวเปนนางไฟโอ้ย <c oughs> น้องสายปะเดือดซีติมเลยน้องสายมาหอดก่อนพี่น้องน้องสายลูกหน้าอืมเอาปืนทัางจะไปลุกอกเลยบอกอันนี้มั้งะหร่แม,ม่ติวแม,ม่ติวยืนตายลายลาย เบิ่งเบิง,งพี่น้องให้เบิ่งอันคว่ำปลาไม่ไม่ติวยืนตายนะแต่ว่ามันแหกน้อยนะี่ยมันแค่คู่จิ้งายใช่ได้แนนี่กะดีจ่าอันเามีเสียงเสียงเสียงจักพี่น้องน้องชายเป็นตัวตัดลงมาแล้วกะเป็นบนดีปลายนะเพราะวนะ่าน่ะไม่ติวม,มันจะเป็นตุ่ม มันเป็นน้ำตัดพื้นบนอย่างใส่กระบอกไงนะ ใหม่เตี้ยนเป็นใหม่ทีใหม่ทีนั่นก็ะนั่นเป็นน้ำอ่ะพี่น้องฟอง,ฟองไฟบิงพืชไงสีนนะ่โอพ่อเพีย้ย นัองแซ่เ้าก็เริบมันน้องสียสิวันน้องเ้าวตัดปลาไว้น้อง,ซซองพี่น้องเ้าวน้องก็เบบริบหลีแล้วไปห้าลูกตัดพื้นกระเมืไไ่อยไหนพี่น้องอันอันนี้เขาเอื่อมาหมาเขาจีด้วยพี่น้องเด้อน,นี่แต่ก่อนเห็นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยนะโอ้ย กินมากอันนี้ได้นี่กินได้ได้นี่อันนี้เขาเอิ่นว่ามันชกแลยตอนมันยังบัสุกกันยังเขียวๆแต่อันนี้มันชกแล้วมันเลื้ยงอ่ะแต่บุหูว่าทางอื่นเอๆหมางยังเดวามันเกิดอยู่กลางโคกน้่งองไซเขาก็เดื่องมื่อยแล้ววะชืมให้ไปร้องบนกองเพื่อนพร้อมกินเยอ บริษัทกับปวะมันไป่ะวัดน้อยหนึ่งเต้นมีในอะไรมันอ๋อแกงบัจุดพปิเศษของมันก็จะมีแบบว่าหมากหนึ่งเป็นแบบมีพี่น้องเป็นปุ่งทีขางแล้วก็มันเหี้ยมตายเลยอ่ะลงใต้ห้องก็เริ่มคุ้นฟื้นกันรถไปเนี่ย เกี่ยมเมือ่อไหนเด้อพี่นอ้องเด้อพื้นหลังจากที่เขาซีนแล้วก็บจิบประมาณนี้ละไรไม่ติดแล้วอ,อ่ะตามมือนอนข้ากับเกี่ยวตัวกับบานพี่น้องชือว่าได้พื้นเมื่อนี้เต็มรถคู่เพื่อพีอกๆๆก่น้นอง ตัวไลยไม่จะไม่ติวอีกขั้นหนึ่งบัวลายปดายัดไดแต่กับพ่อห้องกับน้องตายเปิดมาเอาไหมบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเี้ยคุ้นขุนบุบดอีกเช็หน้อย มาพี่น้องอ้าต้องสวยเยอะไปเดินทางครับใส่คลิปได้ปันนี่ใช่ฮก้อนนี้ความจริงมันมันกระเวลาไก่ทิเทียงอะไรเลยพี่น้องเอ้ยตือนไก่ทิเทียงเลยแนตะ่รถคันนั้นห้ามเตือนแต่ว่ามันมันบูมิดด้วยกันนี่ หางหมดแดงพี่เนอะบานชาวปเเิบนะหางหมูแดงี่อื่นบุหงบุหมดแดงมุนนันนสงนนอู้พี่เนอ,องนนมาตกยังบีไข่พี่นนองเลยไข่สิเป็นลมดมมแด,ดงน,นี่ขับบุหงีกระเทาอืนะแต่บุมันตายไยนะนัอันนี้มาก เอ ara, ampa, ิ่นบ้ามาอุ้มน้ำฟองบุกงูกระเขตอื่นๆได้สาเหตุที่เอิ่นบ้าอุ้มน้ำฟองพี่น้องแต่เป็นเกลืออันนี้ต้นจิกอันนี้เขตอื่นได้เอิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะอันนั้นเอิ่นบ้าต้นแดงนะนะไปหน่อยๆนะเดินขับมาดูใด้พี่น้องเอ้ยต้นนั้นบุกงูกระเขตอื่นเอินต้นยังอันนี้ บ้านสาคูเอือนนั่นหนวดปิ่งในพี่น้องอันนี้พวกปิ่งมันจะต่างจากไว้ก็คืออันต่างจากไว้ขูดมันก็คือมันหวานนะมันบกุมมอนี้แต่ต้นคือกันด้วยแต่มันบมันสีบ่มีน้ำหลายคืออืนไว้ต้นมะขามปอบนันบ้านสาคูเอืนบ้าต้นเหมือนเองพี่น้องแต่ก่อนหั่น เสาคูอเคยเห็นพเสาคูนั่นตัวที่ว่ามันเป็นขุดขุเกล็ดเนั่นเอามาเห็ดแอกที่ว่าควายเก๋ไยอั่น้เป็นของเก๋ไยเกละนั่นเองม่งหว่าเกอืเปิดเอาูโบต้นจิกต้นข้างต้นคุต้นมกว่าที่อเวนิดมีทางได้แบบนี้เลยมีทางใดได้ถ่ายมงมีวางนง ตลุ่มหมากว้าพี่น้องจะใครเคยกินไหมเวลายนี่ยมาเลี้ยงงมื่อวานเ่ยามันเป็นหมากเลยกินกินหมากมันมันมีหมากว่ากินดกับหมากว้าน้อยเอากระดาบนนั่งขางกดกลับพี่น้องเอ้ยชีวิตละทวดขนาดไปเมื่าเด้อดูชีวิตแต่ชีวิตถูกกับ สำหรับลินนี่สาววิเวียงสำนีเด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อน